แรปมาอีกแล้ว
เอ้า
ตลาดพลู ไอ้ใช่ป่ะ
ใช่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 ครับอาจารย์
นี่มาดูนี่สมัยก่อนเด็กๆเคยเล่นไหมโอ้
อะไรเอ่ย
หมากรุกจีน อ๋อ แต่ก่อนเราเรียกแบบเขาเรียกเรียบตุ๋ยใช่ไหม
แล้วเดี๋ยวใช้ตัวนี้เหมือนกันแต่แล้วตุ๋ยเล่นอีกเล่นแบบหนึ่งเล่นคล้ายไพ่แต่นี้เออไม่มีกระดาน
เอามือถือ ไม่มีผืนเออ ใช่ที่วิศวะก็ชอบเล่นกัน
อ๋อเหรอ
เออ
เอาละแล้วนี่ก็เป็นแก๊งแก๊งนะแก๊งแก๊ง
นี่ครับ ไอ้ตลาดพลูเราของกินเยอะเดี๋ยวจะพาไปดูตลาดกทมกทม
อ่าเทิดไทยยี่สิบห้าหรือตลาดพลูนะครับคุณผู้ชมฮะ
ไปไหนจ๊ะ ไป ฮะเอาเขาเดี๋ยวไปเดินดูตลาดก่อน จะได้จบเรื่องเรื่องไป ไฟอะไรเนี่ยอะไรน้ำเหรอ ไม่ทำอะไรเนี่ยสวัสดีครับ
รบกวนถ่ายรูปด้วยนะ
เอาเลยมามามา
พี่เอารบกวนถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหม
ถ่ายให้ครับ
แล้วทำอยู่แถวนี้ครับ
พร้อมครับ สามสองหนึ่งโอเค
โอเค
ขอบคุณมากนะครับพี่
ทำอะไรเนี่ยอ๋อนี่นะบางกอกใหญ่นะ
สวัสดีค่ะ
ทีนี้ตอนนี้เป็นที่คึกคักเรามีตลาดของกทมอยู่
ตลาดของกทมซ่อนอยู่ด้านในนะฮะ
เออซ่อนอยู่ใต้สะพานเนี่ยแต่ไม่รู้ว่า คือสภาพมันก็ทรุดโทรม สวัสดีอ่ะ ไม่รู้ก็ปรับปรุงใหม่ยังให้เราขับรถมาดู
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะ
ตลาด
สวัสดีทุกทุกท่านตลาดรัชดาภิเษกของกรุงเทพมหานคร ด้านนอก
นี่อยู่ตลาดหรือนอกตลาดนี่ ตลาดเงียบไหมตลาดเงียบครับปกติขายอะไรนะตลาดเช้าหรือตลาดเย็น
มันเป็นอย่างนี้ทั้งวันนะครับท่านแล้ว
เออเนี่ย
บางที
มาทำอะไรเนี่ย มาทำอะไรจ๊ะ
ถ่ายคอนเทนต์ครับ
ฮะ
ถ่ายคอนเทนต์
คอนเทนต์อะไร
เช่าพระครับ
ฮะ
อ๋อเช่าพระ
ที่ไหนอ่ะ
นี่
ดีเหรอ
นี่ครับนี่เขาเตรียมพระเดี๋ยว
อ๋อเซียนพระเหรอ
นี่เออเช่าพระ
จริงดิ
ครับ
ทำไมถึงเก่งอ่ะ ดีเลย เออดีไหมอ่ะ
อ๋อคุณผู้ชมฮะ
เฮ้ยปล่อยที่ไหนอ่ะ
ใส่
อ๋อ
ติ๊กต็อก
โอ
อาจารย์ชัชชาติก็เป็น้เซียนพระเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ดีครับอ๋อแปลกนะไม่เคยเห็นนะรุ่นใหม่ เฮ้ยขนมเบื้องนี่ก็น่ากินเนาะ
หอมหอม
ขนมเบื้องมันแผ่นแปลกๆเว้ย
เอาละฮะคุณผู้ชมฮะและนี่คือรายการชักชวนชิมฮะคุณผู้ชมฮะในเวลาเที่ยงเที่ยงแบบนี้เรามาอยู่กันที่ตลาดกทมนะฮะตลาดรัชดาภิเษกนะฮะซึ่ง บรรยากาศก็ตามที่เราได้เห็นกันเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
อ่า
คุณผู้ชมฮะตลาดนี้มันก็อยู่ใกล้กับสถานเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ก็คือขึ้นอุโมงค์มานิดนึงก็ลอดใต้สะพานก็เป็นตลาดพลู
ไปถ่ายที่ร้าน
นะครับแล้วก็มีตลาดกทมของเราซ่อนอยู่ข้างในนี้
ร้านร้านหนูอยู่ข้างในเดี๋ยวเข้าไปข้างในก็ได้
นะครับ
อ่าถ่ายนี่แหละเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปดูครับ ขอบคุณนะครับ ที่ตลาดของกทมแต่ว่าสภาพมันก็เสียดายนะ
ครับน่าเสียดายเลย
ที่ตลาดพลูเนี่ยแถวนี้โอ้โหเป็นแหล่งของกินเลย แล้วทำไงที่เอานี้กลับคืนเป็นรายได้ให้ให้โจทย์ท่านรองสารนนท์ไปแล้วเขาเข้ามาดูทำไมตลาดมันเงียบเหงาเงี้ย
มันอย่างนี้มาหลายสิบปีแล้วจ้า
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็ยังไม่มีการปรับปรุงอ่ะ
เหรอ
รอให้การมาปรับปรุงอยู่เนี่ย
แต่ละก่อนมันไม่ขายตลาดสดนะเนี่ย
ใช่เป็นตลาดสดแต่ว่ามันเป็นตลาดอาหารมาหลายปีแล้วค่ะค่ะ
อ๋อ ตอนนี้เนี่ย
อาจารย์
เนี่ยที่แบบ
เห็นไหมเห็นไหม
ศักยภาพมีแต่ทำอะไรไม่ได้
แม่ค้าตอนนี้มีอยู่แค่นี้เองนะคะน้อยมาก
เงียบเงียบนะ
แม่ค้าน้อยมาก
คือมันไม่มีเอกลักษณ์ของตัวเองอะ
โอ้จริงๆอันนี้มันก็มีโครงการ
กำลังกำลังขอความขอความช่วยเหลืออยู่เนี่ย
อ่ะเขาลดค่าเช่าไปแล้วไง
สวัสดีค่ะ
เขาลดค่าเช่าไปแล้วไม่เหลือครึ่งหนึ่งไม่เหรอ
จ๋า
เขาลดค่าเช่าไปแล้วนี่
ใช่ก็ก็ท่านเป็นคนรับ
ใช่
นี่ร้านหนูอยู่นี่หนูขายก๋วยจั๊บ
อ๋อ
ถ่ายรูปกับหนูก่อนถ่ายรูปกับหนูก่อน
แล้วขายใครมากินเนี่ย
โอ้
ทำไมคุณแม่น่ารักขนาดนี้ฮะ
ก็รอให้อาจารย์มาเหมานี่แหละ
โอ้
หนูขายตรงนี้มายี่สิบปีแล้วจ้ะ
แต่ทำเลก็ดีตรงนี้เนาะ
ทำเลดีมากค่ะ
แต่ว่าไม่ได้พัฒนาเนี่ยถ้าติดกทมนะนะโน่เสียดายนะข้างนอกก็เช่าประมาณละพันอ่ะ
มาถ่ายรูปกับอาจารย์ให้แม่หน่อยเร็ว
เอาเร็วเร็วเร็ว
มาเดี๋ยวถ่ายให้ครับแม่ครับ แม่เดี๋ยวผมถ่ายให้ครับ
วันนี้ผู้จัดการตลาดไม่อยู่
รู้อีก
แม่เดี๋ยวผมถ่ายให้ก็ได้ครับ
หนูเป็นหนูเป็นกรรมการตลาด
ข้างนอกก็ยังเช่ามาละพันไม่เหรอตลาดข้างๆเนี่ย
ตรงนี้เดือนละเจ็ดร้อยกว่าเองอาจารย์
ไม่แต่ของเราถูกไง
อาจารย์อาจารย์หนูตัวเล็กเกินไปไหมอ่ะ
พร้อมครับสามสองหนึ่ง
โอเคขอบคุณนะครับ
เรียบร้อยค่ะ
อยากถ่ายด้วยอยากถ่ายด้วยอยากถ่ายด้วยอยากถ่าย
เอาถ่ายกล้องนี้เอามาเลย
อยากถ่ายด้วยฝนถ่ายให้มาด้วย
พร้อมจ้าสามสองอ่ะ
เดือนละเจ็ดร้อยบาทนะฮะ
เจ็ดร้อยสามสิบค่ะ
ค่าเช่าใช่ไหม
ค่ะ
ลดยังเจ็ดร้อยสิบ
ยังครับราคาเต็ม
จานครับจานครับขอขอถ่าย เพื่อนผมเขา เอฟ ซี จานครับ
ทำอะไรทำอะไร
ขอถ่ายรูปหน่อยครับ
จริง
เอาหนึ่งสอง
มาแล้วดีจังเลย ดีใจ
แล้วสัญญากี่ปีเนี่ย
จ๋าตอนนี้สัญญาไม่มีค่ะอาจารย์
ปี ไม่มี เสียดายที่เหมือนกันนะ
สวัสดี อ่ะรวมรวมรวมเลยเห็นป่ะ
คนคึกคักไหมที่นี่
มีแต่คนดีใจอาจารย์มา
ไม่ได้แต่ก่อนแถวนี้มันน่าจะมีคนมันคึกคักเนอะเสียดายตลาดนะ
ขอขอถ่ายหน่อย แต่ก่อนนี่คือคักอาจารย์
แล้วขายอะไรเนี่ย
ตู้ขายอ่าเดี๋ยวขายขายขายลูกตาย
คุณผู้ชมฮะ
ว่ามาไหนมาตลาดเลยนะคะ
โอ้นี่มาหลายรอบแล้วตรงนี้
ไม่เจอไม่เจอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดว่าเดี๋ยว
ใช่ เอาถ่ายแล้วเร็วไป
อาจารย์มาเลยนะเนี่ย
เอาถ่ายแล้วเดี๋ยวไปได้ทำไปทำงานให้ไป
อ่าเดี๋ยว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 ถ่ายหน่อย
ถ่ายเลยมา
ฝนให้ฝนถ่ายเดี๋ยวฝนแชร์
เอาละฮะแล้วนี่ก็คือแก๊งคุณแม่นะครับคุณผู้ชมฮะแก๊งคุณแม่
พวกนี้เขาเลือกท่านทั้งนั้นเลย ฝนถ่ายพี่เห็น ถ่ายถ่ายถ่าย
โอเค เสียดายที่นะ
คุณผู้ชมฮะเป็นอย่างไรบ้างฮะถ้าคุณผู้ชมคิดว่าที่ตรงนี้
ผู้ว่าขออีกคนนึง
จะแก้ไขหรือปรับปรุงอย่างไรได้บ้างเพื่อให้คนกลับมาใช้บริการกันบริเวณนี้ครับ
ทำเลดีนะ
คือตอนนี้มีแต่แม่ค้าเก่าๆดั้งเดิมสามสี่สิบปีทั้งนั้นเนี่ยที่ขายกันอยู่เนี่ยมีแต่แค่แบบรุ่นแม่ค้าบุกเบิกทั้งนั้นเนี่ยแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย
คุณผู้ชมฮะ
สวัสดีกาดเป็นไง กาดแถวไหนเนี่ยฮะ
ถ้าดูแลความสะอาดแล้วคนจะมากันเหรอครับคุณผู้ชมฮะ
ไม่ได้
ในตลาดแห่งนี้
โอเคมา ขอบคุณนะจ๊ะ
อาจารย์
อ่ะ
ฝากเรื่องตลาดหนูด้วยนะ
ได้หมูไปไหนอ่ะ
อยู่นี่ครับ
ก็ตลาดมันก็มีศักยภาพแต่ว่ามันต้องปรับปรุงหน่อย
ครับ
คือ location เนี้ยเป็นแหล่งแหล่งรวมของกินไงก็บอกเป็นเยาวราชสองได้เลยนะเพราะตลาดพลูเนี่ยแต่ก่อนเหมือนกับเป็นแหล่งค้าขายของพี่น้องคนอ้ามาจากไหนเนี่ย
น้องครับ ใช่ครับ ใช่ที่จอดรถก็มี ที่จอดรถก็มีเยอะมีมีเป็นโรงจอดรถเลยนะฮะ
ครับ
พี่ขอถ่ายหน่อย
ยินดีครับ
ไปแล้วเดี๋ยวไปละ
พร้อมครับสามสองโอเค
ขอบคุณนะครับ
ครับ
โอเคขอบคุณนะครับไปมีสำนักอนามัยอยู่ที่เขาทำพวก
เอาแล้วคุณผู้ชมฮะ ที่ทำการตลาดรัชดาภิเษกนะครับ ก็ เป็นของดีฮะ ที่
อันนี้สำนักงานตลาด สำนักงานตลาดแต่พอดีวันนี้ผู้จัดการไม่อยู่ เข้าข้างในเข้าไปประชุมข้างใน
อืม เขาเคยอยู่ไหมฮะ
ปกติอยู่ค่ะค่ะ
อ๋อ
แต่วันนี้เข้าไปประชุมข้างในหมดแล้ว
ดูแลมันเห็นหน้าอย่างเงี้ยต้องมาให้ดีกว่านี้หน่อย
สำนักงานอยู่นี่ค่ะอาจารย์
ครับ ไม่เป็นไร
แต่วันนี้แกไม่อยู่
แล้วที่อนามัยที่ฉีดยุงอยู่ไหนข้างใน
ที่ยุงอยู่ฝั่งนู้นค่ะอันนี้โรงจำนำค่ะอาจารย์
ข้างในก็มีสำนักอนามัยที่
อ่า
ฉีดยุง
ใช่ใช่อันฝั่งนู้นฉีดยุงอันนี้อันนี้ก็เป็นโรงจำนำนี่ของกทมเหมือนกันอาจารย์ เดี๋ยวหนูพาอาจารย์ survey ก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสบายสบาย
ไม่เป็นไร
ฝั่งนู้นก็เป็นคลองของใหญ่
ดูนี่ก่อนดูนี่ก่อนโรงจำนำ
สาธารณโอ้ตรงนี้มีครบเลยเนี่ย
ค่ะ
สาธารณูบาล
โรงจำนำอยู่นี้
โอ้
ขายของข้างในด้วย
อันนี้มีเนี่ยหน่วยที่ไปฉีดยุงกำจัดหนู
ฝั่งนู้นฉีดยุงเดี๋ยวมาโรงจำนำก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเลยพี่เดี๋ยวไปละ มาดูไอเดียเลยเห็นว่าข้างนอกก็มีร้านขายดีๆพวกวัยรุ่นนะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
แต่ทำไมข้างในถึงไม่มีเลยนะ โรงรับจำนำกทมค่ะคุณผู้ชมฮะ
ไม่เขาเห็นลูกค้าเขาอย่าเลยไม่อย่าไปเดี๋ยวเห็นลูกค้าเขาไม่เอา
ก็ที่นี่ตลาดพลูนะครับคุณผู้ชมหลังตลาดพลู
ร้านข้างๆก็น่ารักน่ารักเดียวนะเหมือนร้านแบบพวกวัยรุ่น ตลาดเรา มาเลยจ้ะ
มาจ้ะเดี๋ยวถ่ายให้ค่ะ
เอามาเลยจ้ะเอาเลยจ้ะเอาเลยจ้ะ
เอาไปเลยไปเลยค่ะไปเลยค่ะเอ้ยยังไม่เลิกดักเหรอยังไม่เลิกดักเจ๊รัก
มาจ้ะ
ไม่ใช่จะถามว่า จะถามอาจารย์ว่า ตกลงตลาดเนี่ย
อ่ะถ่ายแล้วเอ้ยเจ๊แหม่มเข้าไป
ถามไม่ดีดิถามไม่ดี
เอาละฮะคุณผู้ชมแล้วก็บริเวณโดยรอบตลาดพลูก็เป็นตลาดที่ มีคน อยู่เยอะแยะนะฮะแล้วก็ของกินน่ารับประทานกัน หลากหลายและนี่คือบรรยากาศโดยรอบ ซึ่งแต่ทว่าทำไมกัน ตลาดกทมแห่งนี้ถึงไม่มีคนเดินเข้ามาเลยครับ
เก็บตังค์ดิ
หากล้องไม่เจอ
สีแดงครับอาจารย์
อ๋อโอเค
อันนี้นะพร้อมครับสามสอง เรียบร้อยครับ
อ่ะมาเร็วมา คือเรื่องที่จอดรถมันจอดทิ้งไง
อ๋อ
ขายต้องทำแบบ โอเค
ชาวบ้านเอามาจอดทิ้ง จอดจ่ายรายเดือนเลยเหรอ โอ้โห
ที่อย่างเงี้ยของกทมมีหลายเอาครับมา เอาเร็วเลยมาเร็วเร็วเร็ว
ได้ครับ พร้อมครับ
ได้ครับมาเลยครับ
สามสอง หนึ่ง เรียบร้อยครับ
ให้เขาถ่ายให้เรา
ผมถ่ายให้ครับ
นี่ค่ะ
ขออนุญาต
เอาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
พร้อมครับ สักครู่นะมือถือช้าพร้อมครับอ้าวปิด พร้อมครับสามสอง
โอเคครับขอบคุณนะครับ
เรียบร้อยครับ
ไม่รู้
ขอบคุณครับ
ครับยินดีครับ
ขอเข้าประตูก่อนเลย ดีเอขอโทษ ยินดีเรื่อง
หนึ่งหนึ่งสองสาม
โอ้โหตั้งสามเดือนแล้วไม่ต้องยินดีแล้วตอนนี้
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ครับผมไปเลยครับมา
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อริมทางรถไฟอร่อย
เอาไป
จริงเหรอครับ
อยู่ริมทางรถไฟเลยครับ
อืม
ติดทางรถไฟ
อะไรนะ
เขาบอกก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยริมทางรถไฟ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยครับ
เอาไหนมา
อยู่ริมทางรถไฟเลยครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
โอเคครับ ไปแล้วครับ
เอาละฮะและนี่คือตลาดพลูนะฮะ
อันนี้ต้องรีบพัฒนาอ่ะไป
ตลาดพลูอยู่ข้างหน้านี้ตลาดรัชดาภิเษกอยู่ด้านหลังนะฮะซึ่งเหมือนคนละโลกกันเลยนะคุณผู้ชมฮะ
สวัสดีนะครับเดี๋ยวมาดูให้นะ สวัสดีครับเจอกันนะ
ขอบคุณครับ ขอขอบคุณทุกรอยยิ้มที่แวะมาส่งให้อาจารย์ชัชชาตินะครับ
ขายพระแล้วเนี่ย
เซียนพระกันเลยทีเดียวเชียวฮะ
ที่ตลาดมันแปลกนะมีทั้งขายพระขายผักขายหมู ขายก๋วยจั๊บ
ขายปลา
คือมันไม่มีไอ้ character อ่ะ อ่ะ ไม่ตกลงรู้ว่าเข้าเยเหรอแปลก เดี๋ยวผมถามพี่นะ รับที่เลย ที่ผมทำไปซื้อ ซื้ออะไรต้น เออแต่นี่ขนมไม่เยอะดีนะ
ใช่ครับแล้วดังด้วยนะอาจารย์ฮะ
ไปเดี๋ยวผมกลับเลยเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่ต้องกินละ เดี๋ยวมันประชุมละ ครับ
ขอบคุณมาก
พร้อมครับสามสอง
โอเคขอบคุณนะครับ
อีกสักรูปได้ไหมอาจารย์ฮะ
ได้ครับไม่ชัดครับ
ตามผมที่ถ่ายแล้วไม่เหรอ
เขาบอกว่าไม่ชัด
ไม่ได้ครับพร้อมครับสามสอง โอเคเรียบร้อยครับ
ขอบคุณมากครับท่าน
ได้ครับ ขายอะไรเนี่ย
ขายลูกชิ้นค่ะแดงกล้องไปไหนอะ
กล้องอยู่ไหนฮะ
พี่คะขอถ่ายกับอาจารย์สักรูปเถอะค่ะ
เอ๊ะลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ถ่ายดิ ถ่ายเรารูปเลย
เอามามาแล้วกล้องสามสอง มามองกล้องนี้มาเร็ว
ถ่ายแล้วนี่ ถ่ายแล้ว
อ่ะพี่เข้าไป
อาจารย์ขอสักรูปเถอะค่ะ
พร้อมครับสามสองโอเคเรียบร้อยจ้ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ไม่ค่อยชัดครับ
เอาละครับคุณผู้ชมฮะและนี่คือการเดินพักกลางวันนะบริเวณตลาดรัชดาภิเษกนะฮะซึ่งอยู่บริเวณตลาดพลูแต่มีความแตกต่างกัน เยอะมากเลยนะฮะคุณผู้ชมถ้ามีไอเดียอะไรสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับการพัฒนาตลาดหรือตลาดที่คุณต้องการนั้นเป็นอย่างไรนะฮะ ก็สามารถ คอมเมนต์กันมาอย่าลืมฮะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับชัชชาติสิทธิพันธ์และทีมงานข้าราชการทุกคน เอาละฮะคุณผู้ชมฮะและถึงเวลาแล้วฮะที่เดี๋ยวเราจะต้องไปกันต่อนะฮะคุณผู้ชม และเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวครับสวัสดีครับ